ไหนลงบอลเลยเว้ย
คนนี้เขาจะใส่ใจ
ไอ้เหลืองลูกพ่อ อยากให้วิ่งไปไหนเว้ย ลูกพ่อแดงลูกพ่อไอ้เหลืองลูกพ่อ มากินกันนะวันนี้นะพ่อจะพาไปหาหนุ่มๆเยอะๆเลยลูก เอา เอาละ เอาไอ้มิ่งไก่มึงแพ้เขาแล้วว่ะ ได้ไหมมิ่ง
ตังตังตัง ไปค่ะ เอาอัดไว้
ง่ายๆไม่มี
แม่
ยังไงล่ะเยส
วันนี้เราจะกินอะไรกันดีแม่ทำกับข้าวอะไรดีนะพ่อหายไปไหน
กินส้มตำปลาร้าดีกว่า ตำได้ไหมล่ะเราเย็น
หนูชอบทานกับข้าวแม่นะจ๊ะแม่จ๋า
ก็ได้ก็ได้ เดี๋ยวจะตำน้ำพริกปลาร้าให้กินละกัน
แม่จ๋าแล้วนี่พ่อเราไปไหนอะจ๊ะ
สงสัยเมามาอีกตามเคย
แม่
แม่เย็น อยู่บ้านเปล่า
มาแล้วแม่
ว่าไงคะ
เปิดประตูรับผัวหน่อย
มาเลย
อ้าวเปิดประตูอยู่แล้วเนี่ย
นั่งกดจานครับ
ข้าขออัดหน่อย
ไม่
อัดอะอัดอะแปลว่าเงินอะอัด
เราเราไม่ เราไม่ทำนาไม่ได้ไม่ไม่มีอัดนะคะ
มาจับ ไม่มีเงิน
ค่ะ
ไม่มีเงินเหรอ เอ้าไม่มีเงินก็หามาสิ ไม่มาตบ อย่านี่เราเป็นโรคอย่างนั้นเอาข้าคิดออกแล้ว ข้าจะพาเย็นเนี่ย
ไม่อย่าเลยจะพามันไปไหน
ข้าจะ จะพาเย็นไปหาท่านเจ้าคุณเพื่อจะขออัดท่านเจ้าคุณเจ้าไม่ต้องมายุ่งไป
ไม่ไป พ่อหนูไม่ไป
เย็นต้องไปกับพ่อ
ไม่อยาก อย่าเอาเย็นไปเลยเย็นสาย
มันไม่ได้มันไม่ได้ไม่มีทางแก้แล้ว มีทางเดียวทางนี้แหละอ่ะ
หนูจะอยู่แม่
ต้องไปต้องไปเอา
แม่
ไป ไปดีๆไปดีๆลูก
แม่จ๋า เอาไปกับเขา
วันนี้ น้องทำกับข้าวเองเลยนะ
จริงเหรอ
จริงสิอร่อยไหม รสชาติดีใช่ไหม
ดีมากเลย
เดี๋ยววันหลังทำให้ทาน
ได้ได้ได้
ทำบ่อย
โอ้ แม่ทีเดียว
ๆแน่นอนแล้วค่อยไปๆนะ
ต้องไปต้องไปลูกต้องไปพอไม่มีทางเลือกแล้ว
ช่วยหน่อย
ท่านเจ้าคุณครับ
หยุดก่อนมึงจะไปไหนไอ้มิ่ง
จะมาหาท่านเจ้าคุณครับ
มาทำไมล่ะมีธุระอะไรกับท่านเจ้าคุณ
ข้ามีธุระกับท่านเจ้าคุณ
ใครมา
ท่านเจ้าคุณอยู่หรือเปล่าครับ
เอะอะโวยวาย
ท่านเจ้าคุณเนี่ยจะพบกับคนอย่างมึงได้ยังไงไอ้มิ่ง
มีธุระสำคัญครับไปเชิญมาเถอะครับ
บอกเราว่า
เอาไงพี่
บอกท่านเจ้าคุณแล้วกัน
รีบไปเถอะผมขี้เกียจเดิน
ท่านเจ้าคุณครับ
ว่าไงมีน
ไอ้มิ่งมันมาขอพบครับท่านเจ้าคุณ
มันมีอะไรเหรอเรียกมันเข้ามาดูสิ
ไอ้เจ้ามิ่งเหรอที่มันอยู่ท้ายหมู่บ้านใช่ไหม
ครับท่าน
อ่าที่อยู่ท้องนา
ไปเจ้าคุณเรียกเอง
มันเคยเอาที่นามาไว้กับเรานี่
ขอบ ขอบคุณขอรับ
ใช่ใช่ใช่
มันมาทำไมนะเนี่ย
ท่านเจ้าคุณขอรับ
ว่าไงยิ่ง
กับผมมีเรื่องรบกวนขอรับ
ว่ามา
กับผมอยากจะขออัดเพิ่มเติมจากของเดิมมาขอรับ
ครั้งที่แล้วมันยังไม่ให้เลยนะ
นั่นนะสิแล้วจะเอาใหม่ได้ยังไง
คุณพี่
อ๋อ เอ่อ
กินเหล้าเมาหรือเปล่าเนี่ยเราเนี่ย
ไม่ได้เมาครับ
กินนี่มึนเลยนะคุณพี่ไม่เมายังไงเนี่ย
อ่า เราคุยธุระกันต่อนะครับท่านเจ้าคุณครับ
อ่ะว่ามา
วันนี้นะครับอ่าผมเนี่ยต้องทำงานนะอย่าพูดนะพ่อพูดก่อน
ก่อน
เนี่ยท่านเจ้าคุณครับวันเนี้ย ก็เหมือนฉันเนี่ยจะขออัดไปทำนาใหม่ไม่ได้เอาไปกินเหล้านะขอรับ
อืม
ครั้งที่แล้วมันก็เอาไป
ครับ ต้องเอาไปทำกินขอรับ
อืม
แต่ว่าหม่อมฉันเนี่ยขอขอมีตัวช่วยลูกหม่อมฉันเนี่ย อีเย็นเนี่ย จะขอเป็นคนรับใช้ เพื่อรอเวลาที่จะเอาเงินมาคืนนะขอรับ
ถ้างั้นก็ไม่เป็นทาสในเรือนข้าละกัน
ครับผม
เองกับเมียมีเงินเมื่อไหร่ก็มาถ่ายตัวลูกออกไป
ครับ
งั้นน้องขอนะคะ
อืมก็นึกว่าให้เป็นไอ้
ขอลูก มีงานทำลูกมีงานทำ
เออให้เจ้าฟักมันดูแล
อ่า
ค่ะ
เย็นเอ้ย
ให้ฟักไปสอนงานนะ
เอ็งมาอยู่กับข้าในครัวปะ
อืม เอาไปทำมาหากินนะ
อยู่ดีๆนะลูก
เจ้าฟักช่วยสอนงานด้วยนะ
พอไปละ
ไปเข้าไปข้างในกันเถอะ
คุณสาลีเจ้าค่ะ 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 คุณสาลีเจ้าค่ะ
มีอะไรหรือ แอบเสียงดังโวยวาย
บ่าวมีเรื่องจะมาบอกเจ้าค่ะ
เรื่องอะไรแก
ท่านเจ้าคุณนะเจ้าค่ะ รับบ่าวเข้ามาใหม่
จริงหรือ
จริงเจ้าค่ะ
เป็นยังไง
หน้าตานี่สะสวยเลยเจ้าค่ะ
จริงหรือ
จริงเจ้าค่ะ
เอ็งพาข้าไปดู
ไปเลยค่ะท่านไปเลยค่ะ
ไปแอบนำไป
มาเลยค่ะ
เห็นใช่ไหมนะ
ค่ะ
มานี่สิมาใกล้ๆเราสิ
ค่ะ
ใกล้ๆอีกใกล้ๆอีก
ท่านเจ้าคุณมีอะไรจะให้เย็นรับใช้คะ
หน้าตาเจ้านี่สละสลวยดีเนาะผิวพรรณเนาะ
อย่าเจ้าค่ะเกรงใจคุณ
ไหนลองมาใกล้ๆหน่อยสิ
อย่าเจ้าค่ะเกรงใจคุณหญิง
ขึ้นมานั่งตรงนี้สิ เจ้านี่งามเหมือนกันนะเนี่ย มาเป็นเมียข้าอีกสักคนนะ
อย่าเลยเจ้าค่ะไม่ดีกำมังคะ
ดีเชื่อข้าเถอะข้าจะดูแลเจ้าเอง วันนี้เดี๋ยวข้าให้สร้อยเนี่ยรับขวัญเจ้าก่อน
ขอบพระคุณเจ้าค่ะ เจ้าคุณ ไปไหนกันเจ้าคะ เรือนเลยเหรอเจ้าคะ เยี่ยมเดินเร็วๆค่ะ พาข้าไปดูตามไป มา เนี่ยค่ะ บ่าวคนใหม่อะค่ะของท่านเจ้าคุณนะคะ เนี่ยเหรอ ค่ะ ขอดูหน้าหน่อย อีเย็น แกลิอาจมาเป็นเมียเจ้าคุณท่านเหรอ อีขี้ข้า แกมาจากไหน หน้าตาสวยจริงๆซะเลยสิ แกจับมันไว้ ตกลงมึงเจ็บหรือกูเจ็บปะเนี่ย แกอีขี้ข้า ลองเข้าไป เป็นขี้ข้าอยากจะเป็นนายเอาหาแล้วกู ขายขี้หน้า มึงจำไว้นะอีเย็น กูจะกลั่นแกล้งมึงทุกอย่างเลย มึงจำคำกูไว้ ไปอีแอบ
บ้านเมืองตอนเนี้ย ก็สงบดีเนาะการค้าก็ดีขึ้นเห็น
น้องก็ดีใจนะ
อืมหัวเมืองเชียง
ตัวเราจะได้มีความสร้างใหม่
ใช่หัวเมืองเชียงเหนือเนี่ยก็การค้าดีขึ้นยอดขายประกันดีดี
เหรอ
ใช่
ดีจังเลย
เจ้าคุณพี่
ว่ายังไงหรือ
น้องอยากรู้ว่ารับอีเย็นขึ้นมาทำไมเจ้าคะ คุณพี่ก็เหมือนกัน รับมันมาทำไมมันเป็นคนใช้มันเป็นขี้ข้า
อ้าวสาลี่พูดอย่างนี้ก็ไม่ถูกนะ ทีเองอะข้ายังไม่ว่าเลย แล้วก็รู้อยู่ว่าเจ้าคุณน่ะชั่วแค่ไหน โอ้โห เฮ้ยเจ้าชู้แค่ไหนเองไม่รู้เลยไง
เอาเอา
แล้วถ้าจะมีเมียอีกสักคนเนี่ยมันจะเป็นอะไร
ทะเลาะอะไรกันข้ามหน้าข้ามตาข้าเนี่ยอยู่ด้วยกันคุณจะรักสามัคคีกันนะ
แต่มันเป็นบ่าวนะเจ้าคะ
เอาอย่างนี้ให้ให้คุณหญิงเนี่ยเป็นคนดูแลเย็นมัน
เจ้าคุณพี่อ่ะ ท่านเจ้าคุณก็เห็นดีเห็นงาม
ก็เป็นเมียข้าคนหนึ่งเหมือนกัน ให้อยู่ในความปกครองของคุณหญิงเขา เองก็อยู่ส่วนเองเขาก็อยู่ส่วนเขาเอาตามนี้นะ
อีแอบ ข้าโดนหักหน้า เจ็บใจ ต่อไปนะข้าจะคอยกลั่นแกล้งมัน
จัดไป
อีเย็นชีวิตมึงไม่เป็นสุขแน่ คอยดูกูรู้จักกูน้อยไปแล้ว สองเวอร์ชันและเวอร์ชันนี้จะแรงกว่าเดิม
เอ้ยตัดท้องกูอีกแล้ว
เช็คเท่าไหร่ วันวันก็ได้แต่เช็ค
เอานางเย็น นางเย็นอยู่ไหม นางเย็น
เอ๊ะเสียงใครอะเสียงคุ้นๆอ้าว
นางเย็นเอ้ย
พี่
โอ้โหต้องเรียกระตะน้อยเยอะ
ว่าไงจ๊ะ
ตอนนี้พ่อเราป่วยเอ็งมีอัดไหม
ฉันไม่มีอัดติดตัวเลยจ้ะพ่อเป็นอย่างไรบ้างจ๊ะ
โอ้แย่เลยหนักเลยท้องท้องในท้องนะ
ฉัน ฉันเป็นห่วงพ่อจังเลย ในตัวฉันก็ไม่มีเงิน สร้อยเส้นนี้คุณก็ให้มาด้วย
เอามาก่อนเถอะหน้า
ข้าจะเอาสร้อยเส้นนี้ให้พี่ไปก่อนพี่ฝากดูแลพ่อด้วยขอให้พ่อหายปลอดภัย
ได้ได้ได้
ฝากดูแลพ่อด้วยนะพี่
เนาะ ได้เลยน้อง
เป็นห่วง
พ่อทั้งคน
ฝากด้วย
เดี๋ยวพี่ดูแลเอง
เป็นห่วงพ่อมากเลย
โอเคนะ เดี๋ยวพ่อเดี๋ยวพี่จะเอาทองไปแลกอัดไปช่วยพ่อแล้วกัน
จ้าฝากด้วยนะจ๊ะ
โอเค จ้าจ้า
นั่นไง กูว่าแล้ว อีเย็นมันต้องมีชู้ ได้แล้ว ต้องเอาเรื่องนี้ไปบอกคุณสาลี่เดี๋ยวนี้เลย คุณสาลี่เจ้าค่ะคุณสาลี่เจ้าค่ะ
มากี่ครั้งก็โวยวายนะนางแอบ
เปล่ามีข่าวดีจะมาบอกเจ้าค่ะ
ข่าวดีอะไรหรือ
ข่าวดีเรื่องเย็นเจ้าค่ะอีเย็นมันมีชู้ค่ะ
จริงเหรอ
จริงค่ะ
เอ็งเห็นกับตาหรือ
เห็นกับสองตาเลยเจ้าค่ะ
มันเป็นยังไงเอ็งเล่าให้ข้าฟังสิ
มันแอบถอดสร้อยที่ท่านเจ้าคุณให้อะเจ้าค่ะให้กับมือชายชูมันเลยเจ้าค่ะ
คราวเนี้ย ข้ามีเรื่องเล่นงาน